สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของน้องโย ก็คือเป็นวันหยุดสามวันด้วยนะคะ แล้วก็ลูกๆกลับบ้านนะคะ ก็เลยป๊าป๊าก็เลยจะพาไปเลี้ยงฉลองพร้อมกับแม่ทรายได้รับ Google AdSense แล้วนะคะ จริงๆแล้วผ่านกฎตั้งนานแล้วแต่ว่าเพิ่งได้รับ Google AdSense ค่ะ วันนี้ป๊าป๊าก็เลยจะฉลองพร้อมกันนะคะ แล้วก็จัดอาหารคอร์สนะคะป๊าป๊าก็เลยจัดให้นิดนึงนะคะ ฉลองวันเกิดของโยชิ แล้วก็แม่สายก็ได้รับ Google AdSense นะคะ สวัสดีครับ <laughs> ร้านนี้นะคะ เป็นร้านคานิฮอนเต็นนะคะ รายการเซตอาหารนะคะ ที่นี่ส่วนมากเขาจะมาเลี้ยงกันนะคะ เลี้ยงวันเกิดหรือว่าเลี้ยงงาน นี่เป็นเมนูอาหารที่เขาวางไว้ให้นะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะ อันนี้เจ้าของวันเกิดนะคะ อันนี้พี่สาวเจ้าของวันเกิดนะคะ อันนี้เจ้ามือนะคะ คนจ่ายสตังค์ <laughs> วันก่อนก็แม่สายก็บอกว่าน้องโยได้งานแล้วนะคะ แล้วก็น้องโยติดเรียน บางคนก็อาจจะงงว่าตกลงทำงานแล้ว หรือว่ายังเรียนอยู่นะคะ น้องโยบอกหน่อย
อืม
คนญี่ปุ่นเขาหางานไว้ตอนไหนลูก
ตอนมหาลัยปีสามครับ
ต้องเตรียมไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เข้าทำงานเดือนสี่เนาะ เข้าพร้อมกัน ญี่ปุ่นเขาจะเป็นอย่างนี้กันทุกที่นะคะ พร้อมเพรียงกัน
誕生日おめでとうございます。
はい。
はい。
はい、乾杯。
バイ。
誕生日おめでとう。
おー、にじゅうさんかも。いただきます。
นี่เป็นนาเบะปูนะคะ
美味しい。
อันนี้ก็จะเป็นใส่กระดองปู
これうめえな。
นี่ก็จะเป็นซาซิมิ ซาซิมิปูนะคะ สลัด สาหร่าย สาหร่ายที่เป็นเหมือนบะหมี่สาหร่ายนะคะ อันนี้เล็กๆ อาหารก็จะแนวๆนี้นะคะ ญี่ปุ่นถ้าเป็นอาหารคอร์สก็จะเล็กๆเล็กๆ ไข่ม้วนแล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ ขาปูต้มนะคะ ซาซิมิปูนะคะ
なんかバーゲンの。
เนื้อหวานมากเลย
อืม
นี่จะเป็นแซลมอนนะคะ
マネキンとかハンガーとか、こう、なんか、
อืม ลืมใส่วาซาบิ
アパレル系のなんか、うん。これ、だしうまいよ。ああ、にゃお。
ป๊าป๊า <laughs>
あれな。猫舌。
อืม
な、なんだっけ。
ลิ้นแมว
そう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 。
แม่ไม่ชอบให้มันร้อนอะเราดับไฟได้ไหมอะเป่าไม่ได้หรอกลูก
超うまい。
ป๊าป๊าบอกว่าน้ำซุปอร่อยมาก อันนี้โตลูกน้องโยผมทรงใหม่ใช่ไหมลูก
อืม
เนาะผมทรงนี้ดีนะแม่ว่าหนูไปดัดมาเหรอ
เออ
ป๊าป๊าบอกบริษัททำผมอย่างนี้ไม่ว่าเหรอ
今はこんなチャラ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 した頭で。
うん
ผมผมสีตรงか耳だって。
อ๋อ
งานเข้าなんかอะไรก็ได้みたいな。
อือฮึ อืม ก็ดีเนาะแม่ว่า คนเนี้ยไม่พูดไม่จา อร่อยไหมลูก
อร่อย
อืมเอ้ย
全然熱くないのに。
<laughs> เชอะเพิ่มเมนูปูย่างมานะคะ คนนี้คนน้อง คนนี้คนพี่ แต่คนน้องกินเก่งแล้วก็เล่นกีฬาเยอะนะคะ ก็เลยโต โตกว่าใครในบ้านนะคะ โตกว่าป๊าป๊าอีกป๊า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 
うまい。
ป๊าป๊ายกซดเลยเนี่ย เนี่ยซดเลยอ่ะหายยซดเลยซดเลย
杯。
ให้ป๊าป๊าของมามามีผักอยู่เอาไหม
ちょっと待って待って待って。
เค็มใช่ไหม
うん、ちょっとあんまり。
ก็บอกแล้วทำทำไมเดี๋ยวก็ไส้ขาดหรอก
ハイキン、ハイキンじゃない。うん。え、サイか。
ชอบแกล้งป๊าป๊าเทมปุระนะคะ อาหารคอร์สก็จะมาแบบจุ๋มกระจิ้ม
うん。うまい。
อีกแหละ
天ぷらめっちゃ
เทมปุระขาปู
うん。
จิ้มเกลือกับมัน
あ、すいません。
はい、ありがとうございます。
อันนี้ไม่จิ้มดีกว่าเค็ม
うん。
เค็ม
何、何ちゅう
ど
の上から落とすと。
ต่อไปก็เป็นซูชิ มากิซูชิ แล้วก็ซูชิปู
江戸、江戸っ子だから。
อือหือ หนึ่งก้อนหนึ่งคำ
うん。
ううまい。
うん。カニの出汁も効いてる。
อืม อร่อย
สดใช่ไหม
うまそう、味噌汁。
味噌汁もこうある、มีปู อืม
อันนี้เป็นขิงดองนะคะ ก็ตอนนี้เริ่มเลี่ยนแล้วก็เลยจะมาวางไว้ตรงซูชิ ทำไมเหรอวะ กินอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
โอ้ย牛丼じゃん。
กินแบบนี้ป๊าป๊าบอกว่าไม่ใช่กิวด้งนะ จะได้ขิงใส่ขิงดองไปที่ข้าว มันเริ่มเลี่ยนแล้วทุกคน เราก็เลยต้องกินแบบนี้ อืม อืม ซุปเต้าเจี้ยว
そうよね。
มีขาปู มีสาหร่าย
このジューシーハムサンドイッチ好きなんだけど。
ป๊าป๊าอิ่มไหม
まあいいよ。
ป๊าป๊าบอกว่าไม่อิ่ม เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปไหนต่อ
กินราเมนโต
うわ、うま
หนูอิ่มไหม
อิ่มค่ะ
อิ่มมากไหมลูก
กินกินแบบผู้ดี
กินแบบผู้ดี
กินแบบผู้ดี แล้วน้องโยอิ่มไหมลูก
อิ่มมากเลยครับ
ป๊าป๊ามีป๊าป๊าคนเดียวที่บอกว่าไม่อิ่ม
ああ、そうそうそう。いい、いい、いい。
ว่าทำอะไร
นับเช็ค
นับ นับเช็คบิล
こちらからデザートプレートのサービスでございます。
ありがとうございます。
うん、大きくなったね。
โอตันโจบิโอเมเดโต เชอร์เบตสับปะรดเหรอ
あ
うん。
เอาใส่ทั้งปากเป็นก้อนเลยป่ะปะ วาราบิโมจิเนี่ยอ่า presento for mom จ๋าถ้างั้นอันนี้ป้อนป่ะป๊านะ ป่ะป๊าชอบกิน roll cake นะ เอี่ยวอันนี้ให้เจ้ามือ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
その野菜みたい。
ไอ อันนี้ให้เจ้าภาพ
うん。
อร่อย
美味しいよ。生クリーム。
ทำไม
อันนี้ให้แม่เหรอ คนหนูล่ะ หนูยังไม่ได้กินเลย
กินแล้ว
พี่ยูกิล่ะ กินหรือยัง
ไม่กิน
แม่ของหวานจุดตนะ
やってママ。
อะไรอ่ะป๊าป๊าพูดว่าอะไร
อ้วนอ้วนแล้วเนี่ยโอ้มันมีนิดเดียวนะมันไม่ขากันกินหมดกินหมด
ดู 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 ดูหน้าคนดูบิน เดี๋ยว เดี๋ยวขอหนีก่อนนะ
にせんえんしかない。
กระเป๋าแบน
か、
แฟนทิ้ง
あ、กระเป๋าแดงเฟนติง
แกล้งป๊าป๊า
呼ばないでくれよ。
ป๊าบอกว่าป๊าป๊าไม่อิ่มนะป๊าป๊ายังไม่ครึ่งกระเพาะเลย ขอเข้าคอมบินีนะคะ จะไปซื้อข้าวปั้นนะคะ โอนิกิริไปกิน เอ๊ะป๊าป๊า
え
อย่าบอกนะว่าคัพราเมง
ไม่ไม่ได้กินตอนนี้แหละ
โคโรเกะเมื่อก่อนไม่เนี่ย
ないの
อันนี้อร่อย ข้างในเป็นท้องปลาแซลมอนนะคะ อร่อยมาก นี่ก็อร่อย อันนี้ซื้อไปเผื่อลูกจะกิน นี่ก็อร่อย
これしかない。
คาเกะเหรอ
豚生姜焼きって書いてある。そうだね。
คิวสุกิ
うん。これ、もつ、
มด
豆腐もつ。
คอมบินี
ガパオ、ガパオライス。
ข้าวกะเพรา ข้าวกะเพราของ อันนี้เราเข้ารอสันเนาะ
うん。
อันนี้ดูน่ากินนี่ป๊าป๊า
あ、これそうです。
นั่นค่ะ อันนี้ของหวาน อันนี้น่ากินนะเนี่ย
あんバターデニッシュロール。
เดนิช
あ、パ、パンも。これもいいよ。
ไม่เอา ไม่ต้องเลยครีมอ่ะ
デニッシュ。えっと、これ、牛乳パン。
กินเมื่อไหร่อะเนี่ย
あ、พรุ่งนี้เช้า
เออ อย่าบอกว่ากินวันนี้นะ ขึ้นมาตกใจ
เอ้ย豆大福ある。
มาไม่ได้ฟุกุ เมื่อกี้กินอาหารเซตไม่อิ่มนะคะ ป๊าป๊าก็เลยขอเข้าคอมบินี ซื้อโอนิกิริมาทุกคน อันไซส์ใหญ่ด้วย <laughs> ป๊าป๊าบอกอาหารเซตไม่ได้ครึ่งกระเพาะป๊าป๊าเลย แล้วก็นี่เข้าคอมบินีซื้อมาเยอะมากนะคะ อันนี้ของป๊าป๊าสำหรับเมื่อไหร่นะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ ขนมปัง
พรุ่งนี้
เยอะเนาะ ส่วนอันนี้ก็ ของป๊าป๊าใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ของแม่ทรายเองนะคะ ซื้อมากินกับลูกพรุ่งนี้นะคะ
อันนี้ด้วยだろ。
แล้วก็อันนี้ก็เป็น อันนี้ขนมปลาไทยากินะคะ แต่ว่าเป็นไทยากิที่ไม่ใช่แป้ง เป็นแป้งสดนะคะ อันนี้อร่อย ไส้คัสตาร์ด เดี๋ยวจะขึ้นไปให้ของขวัญลูกชายนะคะ
สอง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 
อันนี้เป็นของขวัญของโยชินะ ซื้อเตรียมไว้ให้นะคะ เขาก็ยังไม่เห็นนะว่าแม่ทรายซื้ออะไรให้นะคะ ตอนนี้เขาอยู่บนห้อง เดี๋ยวเอาของขวัญไปให้ลูกชายกันนะคะ ของป๊าป๊าเลี้ยงข้าวไปแล้ว แล้วก็พี่ยูกิก็เมื่อวานพาน้องไปเลี้ยงแล้วนะคะ แล้วก็ให้ของขวัญไปแล้ว พี่ยูกิให้อะไรน้อง
อ๋อที่ใส่นามบัตร
ปีหน้านะคะ เดือนสี่น้องโยก็จะเข้าทำงานแล้วนะคะ เขาก็ต้องมีกระเป๋านามบัตรของตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จากแม่นะคะ เปิดห้องหนุ่มครั้งแรกนะ คือลูกไม่ได้อยู่นะคะ แม่แม่สายก็เลยยังไม่ได้ทำที่นอน อันนี้ก็จะเป็นมุมที่เมื่อก่อนเขานั่งเรียนหนังสือนะคะ บางทีหนังสือนะแม่สายก็ไม่รู้จะเอาอันไหนทิ้งนะคะ ต้องให้เขาเก็บเอง เก็บไว้เป็นความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย แม่สายก็เลยไม่แตะนะคะ ของสะสมอันนี้ก็จะตั้งแต่ตอนมัธยมต้นนะคะ ไปเล่นเกมเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็ได้มาเขาก็มาสะสมของเขาเองนะคะ อันนี้ก็ได้มาเหมือนกัน อัน อันนี้ซื้อเนาะลูกเนาะ
อืม
อันนั้น อันนั้นตอนนั้นเป็นวันเกิด
วันเกิด
วันเกิดตอนน่าจะประมาณม.ต้นหรืออะไรนะคะ
อืม
ป๊าป๊าซื้อให้นะคะ เป็นเลโก้ แล้วก็มาต่อเอง แม่ทรายก็ไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ ให้ เปรเซนโต
ありがとう。
เขาชอบนะคะ สไตล์เขาชอบอย่างนี้
No space.
โนเฮเลยโอ้
โอ้
ดีมาก
ไม่ได้เอาราคาออก
思えない。
เราลืมนะคะ ไม่ได้ห่อของขวัญเลย ไม่ได้เอาราคาออกสำหรับคลิปวันนี้นะคะ แม่ทราย พี่ยูกิ แล้วก็น้องโยชินะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย